ดวงคนเกิดวันอังคาร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ปีมะแม และปีเถาะ ดวงการเงิน การงาน ความรัก สิ่งที่เราคาดหวัง จะสำเร็จหรือไม่ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรใต้โพสต์ให้ตัวคุณได้เลยว่า หนูพร้อมรวย ปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ตัวคุณมีลักษณะ ดื้อรั้นและยืนกรานในความคิดของตัวเอง ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะครับ ความดื้อรั้นก็ยึดติดความคิดในวิถีชีวิตตนเอง แม้จะรู้สึกว่าอ่อนโยนแต่ตัวคุณเองก็ดื้อเงียบๆนะครับ ยืนหยัดในความเชื่อและทัศนคติของตัวเอง ตัวคุณนะครับเป็นคนติดรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีความเข้มงวดนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่อยากจะได้ออกมาดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะ ในบางคนเนี่ยจะชอบเรื่องของรายละเอียดจุกจิกเข้มงวดมาก ยึดติดกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มีนิสัยระมัดระวังและก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะครับ หลายคนจะมีความขี้ระแวงนะครับ และวิตกกังวลในเรื่องไม่จำเป็นนะครับทำให้เครียดง่ายนะครับ แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเราเองนะครับยังขาดนู่นขาดนี่นะครับ ยังรู้สึกว่ายังชีวิตยังขาดอะไรต่างๆ หลายเรื่องทำให้ตัวเองมีความเครียดสูงนะครับ ตัวคุณเองนะครับยึดติดในความสะดวกสบายนะครับ ไม่ชอบการเสี่ยง ไม่ชอบอะไรที่ท้าทายหรือมีการเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปนะครับ หรือบางคนนะครับหลีกเลี่ยงกับการเผชิญหน้าสถานการณ์ที่ท้าทายหรือเสี่ยงอันตรายนะครับ ตัวคุณนะครับมีอารมณ์แปรปรวน มีอารมณ์อ่อนไหวต่อความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้างนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง สภาวะต่างๆในจิตใจของตัวเองเมื่อสถานการณ์ต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ นี่เป็นลักษณะของตัวคุณจริงหรือเปล่า เรื่องเงิน มีการบนตั้งสัจจะวาจาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ทำด้วยนะครับ ช่วงนี้ระแวดระวังนะครับ การสัญญานะครับ การเรื่องของสัจจะวาจาอะไรที่ตั้งไว้นะครับ ยืมหน่อยเดี๋ยวคืนนะครับ ต้องระวังนะครับ คนเอาหนี้มาให้นะครับ เอาหนี้เอาสินมาให้นะครับ ต้องระวังนะครับ สัญญาอะไรต่างๆทำแล้วไม่ใช่ทำแล้วไม่จริงนะครับ ให้รีบถอยออกมานะครับ ปัญหาทางการเงินต่างๆ จะตามมาหาคุณได้ เรื่องงาน ไพ่ขึ้นมาเลยว่าให้คุณระวังนะครับคนหน้าไหว้หลังหลอกนะครับให้ระวังคนที่มาดีต่อหน้านะครับสุดท้ายนินทาลับหลังนะครับให้ ระวังนะครับทำในสิ่งที่ตัวคุณมีอุปสรรคและปัญหานะครับอาจต้องมีการพลิกแพลงนะครับและอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเสริมแต่งนะครับ ถ้าในตัวคุณนะครับมี สะกิดต่อมว่า เนี่ยคนนี้ไม่น่าคบนะครับก็ขอให้ตัวคุณเองนะครับอย่าได้ไปสนใจอย่าได้นะครับให้ความสำคัญของเขานะครับเขาอาจจะมาทำสิ่งต่างๆให้ตัวคุณเกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อปัญหาอุปสรรคในงานที่คุณทำอยู่นะครับต้องระวังให้ดีปฏิเสธได้ปฏิเสธนะครับ ในดวงชะตานะครับด้านความรักนะครับฐานดวงชะตาตัวเรานะครับตกมรณะนะครับมีเกณฑ์นะครับที่อาจจะมีในเรื่องเป็นมรณะแก่กันนะครับก็มีอะไรไม่บอกไม่กล่าวมีอะไรก็ห่างไกลนะครับมีโอกาสที่ถดถอยห่างเหินระหว่างกันนะครับหรือบางครั้งนะอาจจะเป็นตัวเราเจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วยนะครับช่วงนี้มีการเดินทางเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรัก เรื่องสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังจะสำเร็จหรือไม่นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับโชคลาภก็จะไม่เยอะนะครับอัดไม่ออกออกไม่อัดนะครับเร่งสร้างบุญสร้างกุศลจะดีกว่านะครับรายจ่ายเยอะมากนะครับเป็นการจ่าย เยอะนะครับแต่รายรับนะมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับเป็นเศษเงินนะครับได้แค่เล็กได้แค่น้อยดวงชะตานะครับตัวเรานะครับช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ได้ก็ได้แค่เศษเงินนะครับอยากหวังเงินก้อนใหญ่อาจจะได้แค่เศษตังค์นะครับเพราะฉะนั้นในตัวนี้รายจ่ายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ตัวคุณคิดสิ่งที่ตัวคุณหวังนะครับต้องอดทนรอคอยไปก่อนนะครับสร้างฐานดวงชะตาให้เราแข็งแรงขึ้นมาก่อนนะครับถ้าหวังอะไรในช่วงนี้มักไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวังไว้ เลขปาฏิหาริย์ของตัวคุณได้แก่147 68 68และ147ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับดูดวงเพื่อไขวิบากกรรมนะครับหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขนะครับสิ่งต่างๆครับที่จะเกิดที่จะเป็นนะครับก็กดจิ้มเข้าไปนะครับดูดวงส่วนตัวโปร599นะครับอาจารย์หนูรู้สึกติดขัดหนูรู้สึก หนักมากช่วงนี้นะครับแนะนำเลยครับ